ค่ะต,ต่อไปจะเป็นบทสุดท้ายของเทอมที่1นะคะคือบทที่6เรื่องสถิติแต่ก่อนจะไปเรียนสถิติของม .3 ครูจะขอทบทวนสถิติของม .2 ที่เราเคยเรียนมาแล้วก่อนนะไม่รู้ว่านักเรียนยังจําได้อยู่หรนนะือเปล่านะสถิติม .2 มีเรื 3, ่องอะไรบ้างนะคะหเลย แผนภาพจุดจำได้ไหมคะแผนภาพจุดคืออะไรแผนภาพจุดก็คือการนำข้อมูลเชิงปริมาณนะคะมาเขียนแทนจุดนะคะโดยใช้เส้นจำนวนในแนวนอนเป็นสเกลนะคะให้ตรงตำแหน่งข้อมูลแค่นั้นเองเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างนะคะอันนี้คือคะแนนสอบคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม .1 น,น,นะคะจำนวน20คนเขาก็จะมีคะแนนมาให้นักเรียนแบบนี้แลวนักเรียนก็ต้องลากเส้นจํานวนนี่ไงเส้นจํานวน ออกมาเมื่อนักเรียนลากเส้นจำนวนแล้วก็นำข้อมูลมาจุดตรงตำแหน่งสเกลข้อมูลต่างๆนะคะก็จะได้แผนภาพจุดออกมานั่นเองอันนี้ไม่ยากอันนี้ครูไม่ทวนมากเนาะอันนี้ง่ายเคยทำไปแล้วน่าจะจำได้อยู่ต่อไปข้อ2คือแผนภาพต้นใบแผนภาพต้นใบคืออะไรก็คือหลักการก็คือแบ่งตัวเลขนะคะที่แสดงข้อมูลเชิงปริมาณ ออกเป็นสองส่วนนะคะเขาเรียกว่าลำต้นกับใบตรงนี้เรียกว่าลำต้นกับส่วนใบนะคะโดยที่ส่วนใบจะเป็นตัวเลขที่อยู่ทางขวาสุดนะคะส่วนใบส่วนตัวเลขที่เหลือก็จะเป็นลำต้นนะคะอย่างเช่น159เนี่ยในส่วนของทางขวาสุดก็คือเลข9ใช่ไหมคะในตัวของเลข9้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนใบส่วนเลข15เนี่ยก็จะเป็นส่วนเลขของลำต้นนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะข้อมูลน้าหนักของนักเรียนชั้นม2นะคะ20คนอันนี้น้ําหนักของเราจะอยู่ในหลักสิบเนาะ 51, 41, 41เนี่ยอยู่ในหลักสิบดังนั้นข้อมูลทางด้านขวาก็คือตัวเลขหลักหน่วยตรงเนี้ยข้อมูลด้านด้านขวาสุดก็คือจะเป็นส่วนของใบส่วนลําต้นก็คือตัวเลขในหลักสิบตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะเริ่มจาก 30, 40, 50, 50 60, 70เนาะ แล้วเราก็นําข้อมูลมาใส่อย่างเช่นข้อมูลแรกคือมันเป็น51ใช่ไหมคะแสดงว่ามันก็อยู่ตรงนี้51เใช่ไหมคะเติม1ลงไปต่อไป41ก็คือ1 41 5งสี่สิบเอ็ดห้าสิไหนห้ 57, ตรงนี้ เมื่อเราใส่ครบทุกตัวแล้วอันนี้นักเรียนเห็นไหมว่ามันไม่เรียงใช่ไหมคะเราก็ต้องจัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะจัดเรียงให้เรียบร้อยจากน้อยไปมากก็คือเนี่ยหนึ่ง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 สามสี่ห้าหกหกแปดเก้าจัดเรียงให้มันเรียบร้อยและสวยงามนะคะเราจะได้ดูข้อมูลได้ง่ายอันนี้คือเขาเรียกว่าแผนภาพต้นใบาอาพานต่อไป อันนี้แผนภาพต้นใบแยก2ข้อมูลคือข้อมูลหญิงกับชายเนาะไม่ไม่มีอะไรผิดแปลกต่อไปฮิสโตแกรมฮิสโตแกรมคืออะไรฮิสโตแกรมจะมีลักษณะคล้ายแผนภูมิแท่งอ่าจะมีลักษณะคล้ายแผนภูมิแท่งแต่ใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงความถี่หรือความถี่สัมพันธ์นะคะของข้อมูลเชิงปริมาณในแต่ละช่วงนะคะอ่าการสร้างฮิสโตแกรมก็คือจะมีสามขั้นตอน อันดับแรกเลยเราจะแบ่งออกเป็นช่วงๆช,ช่วงละเท่าๆกันเนาะในกรณีของข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่องนะคะที่มีจํานวนไม่มากนะคะในใช้ข้อมูลในแต่ละข้อมูลการสร้างได้เลย2ก็คือนับจํานวนข้อมูลนะคะในแต่ละตัวของแต่ละช่วงนะคะ3เขียนแสดงเขียนแสดงข้อมูลนะคะในจุดแต่ละช่วงอ่านักเรียนอ่าน อ่านขั้นตอนอาจจะงงอ่ามาดูก่อนอันนี้เขาให้พิจารณาผลการทดสอบ10ข้อนะคะมีนักเรียนตอบถูกดังนี้นะคะเราก็มาดูความถี่ว่าจำนวน3ข้อ3ข้อมีกี่คน3ข้อก็คือมี4คน4ข้อมี4คน5ข้อมี5คน6ข้อมี3คน7ข้อมี4คน8ข้อมี4คน9ข้อมี3คน สิบข้อมีสามคนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าความถี่นั่นเองนะคะอันนี้เขาเรียกว่าความถี่เมื่อเราได้ความถี่มาแล้วเราก็จะไปสร้างเป็นฮิสโตแกรมนะคะดูโดยปกติแผนภูมิแท่งเนี่ยเราจะวาดหนึแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งแต่ทีนี้ฮิสโตแกรมมัเขาจะคาบเกี่ยวเอาข้อมูลไว้ตรงกลางแบบนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าฮิสตแกรมนะคะ,ะแล้วเราก็ตอบคำถามตามนั้นเลยอันนี้คือนักเรียนเคยทำมาแล้วต่อไปไปดูมีอะไรอีกอันนี้ก็ฮิตต่อไปค่ากลางของข้อมูลนะคะค่ากลางของข้อมูลมีสามแบบนะคะมีสามแบบดูในด้านข้างด้านขวาก็คือแบบที่หนึ่งคือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบที่2มัธยฐานและแบบที่3คือฐานนิยมซึ่งนักเรียนต้องรู้ว่าทั้ง3าอย่างเนี่ยมันคืออะไรนะคะดูมาดูข้อแรกก่อนเลยค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรอ่ะค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือจํานวนที่ได้จากการหารผลบวกของจํานวนทั้งหมดนะคะได้จากการหารของผลบวกจํานวนทั้งหมดด้วยจํานวนข้อมูลเขาเรียกสั้นๆว่าค่าเฉลี่ยนะคะมาดูตัวอย่าง ก็คือตัวอย่างนี้เขาบอกว่าคะแนนสอบคณิตศาสตร์ของนักเรียน1ิคนมีดังนี้อ่ะอันนี้คือคะแนนสอบคะแนนสอบของนักเรียนทั้ง1ิคนนะคะได้ดังนี้จงหาค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบของนักเรียนทั้ง1ิบคนแสดงว่าถ้าหาค่าเฉลี่ยก็คือเอาคะแนนของนักเรียนทั้ง10บคนมาทาอะไรกันมาบวกกันใช่ไหมคะบวกกันแล้วหารด้วยจํานวนนักเรียนก็คือหารด้วย10บทีนี้เขาบวกออกมาแล้วได้60สิบหสิบหารด้วย1ิบก็คือ 6คะแนนแสดงว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบคณิตศาสตร์ของนักเรียน10คนนี้มีค่าเท่ากับ6แค่นี้เองง่ายๆเลยค่าเฉลี่ยายา้ำอีกครั้งคือนำผลบวกของจำนวนทั้งหมดหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะคะเมื่อะะครูเรียงเวลาเดินทางนะคะเดินทางมาโรงเรียนของเรา เหล่านี้นะคะจะได้จากน้อยไปมากนะอันนี้ครูเรียงเรียบร้อยแล้วซึ่งจำนวนข้อมูลทั้งหมดของเราคือนักเรียนจำนวน29คนใช่ไหมคะอ่ะทบทวนสูตรค่ะถ้าเราจะหาตำแหน่งของคอทายเนาะตำแหน่งของคอทายคือ qr เท่ากับเขียนอันนี้ดีกว่าตำแหน่ง q r เท่ากับ r ส่วน4คูณกับ n บวก1ใช่ไหมคะนี่คือการหาตำแหน่งก่อนเนาะโอเคทีนี้เขาอยากทราบคอทายที่1ที่2และที่3นะคะเรามาหาคอทายที่1ก่อนตำแหน่งของคอทายที่1อ่าเขียนด้วยเดี๋ยวนียนลืมตำแหน่งของคอทายที่1ก็คือ หนึ 1> 1, ใช่ไหมคะ r ของเราเป็น1ก็จะเป็น1นส่วนสคูณกับ n n คือจํานวนทั้งหมดจํานวนทั้งหมดเรามีเท่าไหร่มี29่สิบเคนนั้น,นก็ใส่ไปยี่สิบเก้าบวกหนเท่ากับโอเคยี่บาบวกหนึได้30ใช่ไหมคะยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้30มสิเราก็จะได้30มสหารสนะคะอ่ะเดี๋ยวครูหารก่อน3ามสิบหารสเอาแม่สองตัดอันนี้ได้สิ้าอันนี้ได้สอง สองต่อสก็จะเหลือเป็น7.5็ดาเนาะตำแหน่งที่7.5ต่อไปควอทายที่ตำแหน่งควอทาย2องเนาะตำแหน่งควอทายที่2เท่ากับ2องส่วนสคูณ N คือ29่บวกหใช่ไหมคะยี่สิบวกหได้30 สอส่วนสตัดกันได้ได้หส่วนสอตัดกับ30เหลือ15นั่นคือตำแหน่งที่15และตำแหน่งพอทายที่3เท่ากับ3ามส่วนสคูณสามไม่ใช่3ามสิบสบวกกับ1นึะคะยี่บก้ได้30ใช่ไหมสามสิ 30, ตัดกับ4ี่เมื่อกี้เราตัดได้7.5เนาะแล้วก็มาคูณกับ3 7.5คูณ3เท่ากับตำแหน่งที่22.5เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วนะคะเราก็ไปนับดังนั้นคอท้ายที่1นะับไปตำแหน่งที่7.5คือเท่าไหร่ตำแหน่งที่1 2 3 4 5 6 7 8แสดงว่าตำแหน่งที่7.5คืออยู่ระหว่าง13และ14 จำนวนอะไรที่อยู่ระหว่าง13และ14ก็คือนำสิบามบวกสิและหารด้วย2นะคะซึ่ง13บสวกสิเท่าเท่าไหร่13บสามบวกสิเท่ากับยี่สหาร2เหลือ13.5อต่อไปตำแหน่งที่15นักเรียนนับต่อค่ะตรงนี้เป็นคอท้ายที่1เนาะ1 2 3 4 5 6 7 แป1เก1าสิบสิบเหตรงนี้คือควอทายที่2ดังนั้นคอทายที่2เราไม่ต้องหาอีกใช่ไหม,มเพราะว่ามันอยู่ตรงตำแหน่งอยู่แล้วก็คือ25ต่อไปคอทายที่3นับไป22ใช่ไหมคะยี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบคืออยู่ระหว่าง34และ36ตรงนี้เป็นคอทายที่3ซึ่งเราต้องหา ระหว่าง34 36ก็นำ3าม4มาบวก36และหาร2 34ม2 3บบวก36เท่ากับ70 70ส่วน2ก็คือตัดกันได้35นั่นเองนี่คือคำตอบนะคะดังนั้นคอทายที่1ของเราก็คือ13.5คอทายที่2คือ25และคอทายที่3คือ 35นั่นเองนะคะตอบมีที่ตอบให้เราไหมเนี่ยตอบข้อทายที่1คือ13.5ข้อทายที่2คือ25และข้อทายที่3คือ35นั่นเองนะคะโอเคเราไปดูข้อที่2 คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3าจำนวน15คนมีดังนี้อ่ะนักเรียนช่วยกันเรียงก่อนอันดับแรกเราต้องเรียงลําดับจากน้อยไปมากก่อนใช่ไหมคะน้อยสุดคือ11อเอวดเด้งเด้งสิ 11, ต่อไปเท่าไหร่13 14 15แล้วก็18มี2ใช่ไหมคะ อ๋อย,ย,ยังไม่ถึงสิบแปดเราข้ามสิบเจ็ดไปได้ยังไงสิบเจ็ดหนึ่งข้อมูลสิบแปดมีสองคนสิบเก้ามีไหมไม่มียี่สิบยี่สิบมีหนึ่งยี่สิบเอ็ดมีไหมคะอ่ายี่สิบเอ็ดมียี่สิบสองไม่มีเออเห็นไหมเราลืมเลยสิบหกครูนับพลาดสิบหกวครูต้องย้ายก่อนสิบหกอยู่ตรงนี้สิบหกโอเคต่อไป ยี่สไม่มียีสาไม่มียี 24, มียีหไม่มียีหมียี่ส็ดยและสาโอเคเดี๋ยวครูขยับตรงนี้นิดนึงสิบห้าหและสิครบไหมสิบห้าคนนับหนึ่งสอสาี่ห้าหเจ็ด 8, ป1เ1้าสิบสิบเอ่สโอเคครบแล้วเมื่อเราเรียงลำดับข้อมูลเรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถหาตำแหน่งทั้ง3ามตำแหน่งได้ไม่ได้ใช่ไหมคะทบทวนสูตรหาตำแหน่งคอทายอ่ะตำแหน่งต่ำอะไรละ่ะตำ่ำตำแหน่งคอทายที่ R ก็คือ R ส่วน4เพราะว่าเราแบ่งเป็น4ช่วงคูณกับ N บวกด้วย1อ่ะ หาตำแหน่งคอทายที่1ก่อนคอทายที่1ก็คือ1ส่วน4ใช่ไหมคะ1คือ r นะคูณกับ n เรามี15ก็คือ15บวก1 1ส่วน4 15บวก1ได้เท่าไหร่16ตัดได้ไหมเอ่ยตัดได้4 1เป็น4 4 4สี่แสดงว่าควอทายที่1อยู่ตำแหน่งที่4ใช่ไหมคะตำแหน่งที่4คืออะไรนักเรียนนับที่เราเรียงแล้ว 1>, 1 2ึ่สาสี่แสดงว่าตำแหน่งที่สี่คือสิบห้านั่นเองอเห็นคือตรงนี้ดีกว่าอ่าคือสิบห้าเๆจะได้ไม่งงตรงนี้คือคอทายที่1ต่อไปเราหาคอทายที่สองคอทายที่สองก็คือสองส่วนสี่ใช่ไหมคะคูณกับ 15บห้าบวกหนึ่ก็คือ2องส่วนสคูณกับสิบหนั่นเองสี่กับสิเราตัดกันได้สี่นเป็นสี่สี่สี่สิเราก็จะเหลือสงคูณกับสได้เท่ากับแดนั่นคือคอทายที่สเป็นตำแหน่งที่แปดตำแหน่งที่แคือเลขอะไรหนึ่งสองี่ห้าหกดแดอ่าตรงนี้คือคอทายที่สองก็คือ18และสุดท้ายคอทายที่สาม ก็คือ3ส่วน4คูณ15บวก1เท่ากับ3ส่วน4คูณ16ตัดเหมือนเดิม c 1เป็น4 4 4 16นักเรียก็จะเหลือ4คูณ3เป็น12ตำแหน่งที่12คืออะไรคะนับต่อ9 1 11 12ก็คือ26 เราได้แล้วคอทายที่1กับคอทายที่2และคอทายที่3ตอบได้เลยค่ะเราทราบตำแหน่งแล้วตอบคอทายที่1คือ15คอทายที่2คือ18และคอทายที่3คือ26เห็นไหมไม่ยากแค่ได้เรียนจำสูตรได้เนาะบทบทวนสูตรหาคอทายที่ R เท่ากับ r ส่วน4คูณกับ n บวก1จำให้ได้นะคะโอเค